After Work Podcast Give you good inspiration. ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ เพื่อนๆคิดว่าความสุขของเพื่อนๆอยู่ที่ไหนในตอนนี้ครับ ในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคตครับ ผมอยากจะขอยกตัวอย่างอ้างอิงจากหนังสือทักษะความสุขของคุณเอนิ้วกลม และ Happier ของดร.ทานเบนชาฮา มาดังนี้ครับ ถ้ามีเบอร์เกอร์อยู่ 4 ชิ้น ให้เลือกทาน เพื่อนๆจะเลือกทานชิ้นไหนกันครับ โดยชิ้นที่ 1 เนื้อและชีสฉ่ำๆ ผักสดๆ อร่อยมาก ทานตอนนี้อร่อย แต่สุขภาพจะเสียในอนาคต ชิ้นที่ 2 เป็นมังสวิรัติสาย healthy ครับ แต่ไม่ค่อยอร่อย ทานตอนนี้จะดีต่อสุขภาพในอนาคตแน่ๆ ชิ้นที่ 3 มีรสชาติที่ไม่อร่อย และทำลายสุขภาพในอนาคตอีกด้วย และชิ้นที่ 4 เป็นเบอร์เกอร์รสชาติที่อร่อยมาก แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยในระยะยาว ซึ่งแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ต้องเลือกชิ้นที่ 4 กันใช่ไหมครับ ถ้าจะจัดหมวดหมู่ของแต่ละประเภท คนที่เลือกชิ้นแรก มักจะอยู่ในหมวดคนเจ้าสำราญ คือคนที่ให้ความสำคัญกับความสุขที่อยู่ตรงหน้า คนที่เลือกชิ้นที่ 2 ที่เป็นมังสวิรัติ คือพวกที่อยู่ในหมวดที่ชอบอดเปรี้ยวไว้กินหวาน คือยอมทนทุกข์ทำงานหนักเพื่อแลกกับความสำเร็จในอนาคต คนที่เลือกชิ้นที่ 3 ที่ไม่ค่อยอร่อยและไม่ดีต่อสุขภาพ คือพวกที่อยู่ในหมวดหมดอาลัยตายอยาก คือคนที่หมดหวังกับความสุขหรือความกระตือรือร้น หรือจะอธิบายได้ว่าคือคนที่ทิ้งความสุขไว้กับอดีต เพราะเคยผิดหวังอย่างรุนแรง ถ้าจะเปรียบว่าชีวิตคือการเดินทางเพื่อไปสู่เป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง หรือเป้าหมายเป็นยอดเขา คนที่เลือกเบอร์เกอร์ชิ้นแรกมักจะไปไม่ถึงยอดเขา เพราะมัวแต่สนุกกับการแวะระหว่างข้างทาง คนที่เลือกชิ้นที่ 2 พวกอดเปรี้ยวไว้กินหวาน มักจะมีความคิดที่ว่าฉันจะไม่มีความสุขตราบใดที่ยังไปไม่ถึงยอดเขานั้น คนที่เลือกชิ้นที่ 3 มักจะมีความคิดที่ว่า ฉันไม่ไปยอดเขานั้นหรอก ฉันเคยเดินทางมาแล้ว และโดนอุปสรรคมามากมายในระหว่างทาง ซึ่งมันไม่คุ้มที่จะไป แต่คนที่เลือกชิ้นที่ 4 มักจะมีมุมมองในการออกเดินทางที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมาย เพราะมีความเชื่อที่ว่าความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ที่ยอดเขา แต่ที่สำคัญไปกว่าก็คือ เขาเชื่อว่าในระหว่างทางก็สามารถเก็บเกี่ยวความสุขได้เช่นกัน ทำให้ผมนึกถึงตัวเองในตอนที่สมัยเรียนนะครับ ที่อยากจะยกมาเป็นตัวอย่าง คือช่วงสมัยเรียนมหาวิทยาลัยผมจำเป็นต้องทำงานและเรียนไปด้วย เพื่อหาค่าเทอมในการเรียนคณะวิศวะ เป้าหมายที่สูงสุดในตอนนั้นก็คือเรียนให้จบได้ปริญญาตรีเพื่ออนาคตที่ดีขึ้น และเพื่อให้พ่อแม่คนในครอบครัวได้ภูมิใจ ในความเป็นลูกคนโตด้วยก็คืออยากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้อง เป็นความคิดที่ในสมัยนั้นเลยครับ ซึ่งในการเดินทางระหว่างทางในตอนนั้นก็ถือว่าลำบากพอสมควรครับ ผมต้องตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อไปทำงาน กะช่วงเช้า และพอช่วงเที่ยงก่อนบ่าย ผมต้อง รีบนั่งรถสาธารณะเดินทางไปเรียน ซึ่งกว่าจะไปถึงมหาวิทยาลัยก็มี4ต่อด้วยกัน ต่อแรกปั่นจักรยานไปหน้าปากซอย ต่อที่2นั่งรถสองแถว ต่อที่3นั่งรถตู้ไปลงอีกจุด และต่อที่4คือนั่งรถเมล์ไปถึงมหาวิทยาลัย ส่วนถ้าวันไหนมีเรียนช่วงเช้า ผมก็ต้องมาทำงานช่วงเย็นแทนครับ ช่วงเช้าผมต้องตื่นเช้าไปเรียน พอตกช่วงบ่ายก็ต้องรีบนั่งรถมายังที่ทำงาน และทำงานยัน3 ทุ่มถึงจะกลับบ้าน มาทำการบ้านและโปรเจกต์ ที่ได้รับการมอบหมายจากอาจารย์ ซึ่งในช่วงนั้นชีวิตก็วนอยู่2ที่ครับ ที่ทำงานและที่เรียน ซึ่งผมขาดช่วงชีวิตแบบวัยรุ่น ที่คนอื่นๆก็ทำกัน แต่ผมมองว่ามันเป็นช่วงที่มีความสุขมาก และเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆเหมือนกันครับ ซึ่งในระหว่างทางการเดินทางเพื่อไปถึงจุดเรียนจบรับปริญญา ในการทำงานผมได้พบมิตรภาพดีๆมากมาย ได้พบเพื่อนต่างวัยและหัวหน้าที่ดีในการทำงาน ได้พบประสบการณ์การทำงานที่ในห้องเรียนไม่อาจสอนได้ ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเพื่อตนเองและครอบครัว ได้เห็นคุณค่าในการหาเงิน และได้ฝึกการรับผิดชอบตัวเองตั้งแต่ตอนสมัยเรียน ซึ่งผมคิดว่าการเดินทางในช่วงนั้นมีคุณค่าและหลอมรวมตัวผม ให้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากครับ จนมาในปัจจุบันนี้ผมก็ยอมรับว่าในบางครั้งผมทุ่มเทกับเป้าหมายในชีวิตใหม่ๆที่เกิดขึ้นตลอด จนผมเครียดและคาดหวังมากเกินไป จนลืมนึกถึงความสุขที่ได้ทำ แต่ประสบการณ์ช่วงที่ทำงานช่วงเรียนช่วงนั้น ที่ผมจะเอามานึกเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่า เราสามารถมีความสุขในการเดินทางที่จะไปถึงเป้าหมายได้ อย่ามุ่งหน้าไปยอดเขาจนลืมแวะชื่นชมสิ่งที่สวยงามในระหว่างข้างทาง เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตคนเราจะยืนยาวได้แค่ไหนครับ ขอให้ระลึกไว้เสมอในระหว่างการเดินทางว่า ความสุขสามารถเกิดขึ้นได้ในระหว่างทาง อยู่ที่เราเลือกจะมองมันอย่างไรครับ อย่าลืมครับว่ายังมีเบอร์เกอร์ชิ้นที่4อยู่นะครับ ขอให้ความสุขหาได้ไม่ยากนะครับ ท้ายนี้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ After Work สวัสดีครับ